เดี๋ยวลองลองไปท้ายทางท้ายนะว่าจะไปรอดกลับได้ตรงไหน จอดตรง ตรงนี้ได้มั้งได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวทางโค้งเขานี่เดี๋ยวรถออกลำบากอย่าดีกว่า ข้างหน้าได้ข้างหน้าได้ นิดหน่อยแล้วหน่อย ข้างหน้าดีกว่า ไม่ตรงนั้นทางรถมันเลี้ยวออกมัน เดี๋ยวมาชนตูดไม่คุ้ม ตรงนี้ดีกว่า ขายอะไรก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรน่ะข้างหน้าน่ะ อ่ะ กาแฟอ่ะ พี่ไม่ต้องกินแล้วชาน่ะกินกินเยอะเกินอ้วนเกิน สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามากลับแล้วเนี่ย เมื่อกี้ไปตลาดต้นไม้มาแต่ว่า ได้มาต้นเดียวต้นลูกชุบ เขาฝากซื้อผักแคลมันหมดเหลือแต่ต้นแกนๆเล็กๆเลยไม่เอา กลับแล้วค่ะ หาอะไรกินก่อนไหมไม่ไม่ได้หาอะไรกินแล้วค่ะ มีขนมซื้อน้ำเต้าหู้ซื้อของเมื่อเช้าแล้วเพื่อนๆพี่สาวไปโอนตังค์นี่รอรอพี่อยู่ จอดรถรออ่ะ ตอนนี้โอนมันยุ่งยากอ่ะ เวลาโอนนะมันต้องใช้บัตรประชาชนหน้าตู้นะ เบอร์โทรศัพท์เลขบัญชี หลายอย่างเลยให้เขาโอนเองเหอะ วันนี้ใครเดินทางไปไหนเดินทางปลอดภัยนะเพื่อนๆเมื่อกี้คนนั้นหายไปไหนวะที่เดิน ตกใจหมดเลย ร้านข้างหน้าก๋วยเตี๋ยวไหม ใช่ไหม เมื่อกี้พี่สาวเขาบอกว่ากาแฟ เหมือนเขาชงกาแฟหรือลวกก๋วยเตี๋ยวน่ะ มองไม่ชัดเพื่อนๆ แต่มีถังแก๊สอยู่ข้างหน้านะ ก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า เมื่อกี้มอไซค์เขามองเราทำไมวะ เห็นปะที่เราขับไปอ่ะ เราไม่ได้จอดตลอด เราจอดนั่งอยู่ในรถ นั่นอะไรอ่ะ ขายอะไรอ่ะ ขายอะไรวะ มองไม่ชัดว่าขายอะไรเพื่อน ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวไปซื้อกินสักถุงนะ ถุงสองถุงกลับบ้าน ไปกินที่บ้าน ถ้ากาแฟ โอ้โห กาแฟชงกินไม่ไหว อ่ะ กาแฟจริงด้วยเพื่อนๆ ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว คุณวาสิเป็นกาแฟค่ะ ชงขายโอนตินอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว ตอนแรกก็นึกว่าก๋วยเตี๋ยว ไม่ซื้อละน่ากินนะ กินไม่ไหวอะค่ะ ท้องไส้ไม่ค่อยดี มันไม่กี่บาทหรอกมันยี่ประมาณยี่สิบกว่าบาทหรือเปล่ายี่สิบสามสิบป่ะกาแฟอะแต่กินไม่ไหว ยิ่งถ้าเป็นกาแฟแบบ โอ้บางทีกินแล้วมึน กินกินแล้วมึนกินแล้วแบบอยู่ไม่ไหวอะ ปั่นป่วนครับเพื่อนๆ ทุกคนไปไหนบ้างวันนี้ มีใครเดินทางออกต่างจังหวัดไหมเนี่ย หิวเหมือนกันนะแต่ว่ามันไม่อยากกินกาแฟ อยากกินก๋วยเตี๋ยวหรือผักเกี่ยวกับผักเยอะๆหน่อยอะ ที่บ้านมีแอปเปิลกับอะไรนะสาลี่ที่ไหว้ไหว้ไว้ไหว้ไหว้พระไหว้พระพิฆเนศไว้อะ อาจจะมาทำส้มตำกินก็ได้วันนี้ลองดู เป็นแบบส้มตำผลไม้นะ เดี๋ยวถ้าถ้าตำเดี๋ยวไลฟ์สดดีกว่านะ อาจจะไม่อร่อยหรอกเพราะว่าไม่ใช่มือส้มตำ ลองทำดูสิเผื่ออร่อย เดี๋ยวลองดูวันนี้ มื้อเช้าที่บ้านวันนี้ยังไม่มีอะไรเลย มันมีมันมีหมูมีไก่ที่แบบสำหรับทำอ่ะแต่ก็แบบบางทีเบื่อไม่รู้จะทำอะไรกินกันอ่ะ ส่วนมากทำใส่บาตร ได้ไหม
ไปบอกกดรหัสมันก็บอกรหัสไม่ถูกต้องสักที
ไม่ได้
เออ เอา
ศูนย์เก้าสามศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง ไปโอนให้ก็ได้ปะ เบื่อจริง บอกถึงไม่ยากไปไปโอนที่ทำงานพอละมันไกล
มันมันบอกรหัสไม่ตรงสักที
ไปกดอะไรอ่ะ
เราก็ดูรหัสมันแน่มันเลยเวลามันถึงไม่รู้
อืม
อ่ะ
บัตรประชาชนอยู่ไหนวะ บัตรประชาชน
นี่ก็มาช้า เนี่ย ไม่ไม่จะต้องรู้
ทุกคนเดี๋ยวเราไปโอนตังก่อนนะ เพื่อนๆ เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะ ขอบคุณมากๆเลย ไปก่อนสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตไปทำธุระที่ธนาคารก่อน ขอบคุณค่ะ